พี่หน่อย
นี่ครับเพชรสุนทรี จิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
จิตรเมืองนนท์ครับ
แล้วเราได้ทำร่างกายมากี่วันเนี่ย
ทำมาเรื่อยๆนะ ได้พัก
แล้วมีใครเป็นคู่ว่าผู้ซ้อมให้เราบ้างที่นั่น
เยอะเก่งกาจ โทเยอะอยู่ครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
เราสูงเท่าไหร่ตอนนี้
174ได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
57 58
แล้วอย่างเราวันนี้เราเจอสมิงดำเคยเจอกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งแรกอันนี้ครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สอง
ในครั้งที่2ครับ
ครั้งที่สองครั้งแรกเป็นไง
แพ้ครับ
อ๋อพลิกแพ้เข้าเหลือไง
3 ยกก็เป็นต่อ
โอ้แล้วมาพลิกยกสี่ยกห้าแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ครับผม เดิน เดินเข่าครับมวยเข่า
แล้วอย่างวันนี้เราวางแผนเกมวางแผนไงดี
ดักแข้งครับ
ก็คือแก้เกมมาแล้ว อ้าวฝากงั้นฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้นะ วันนี้นะ
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ
เต็มที่ครับไฟต์นี้
โอเคขอบคุณมากน้องชาย